สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป โอ้ตัวแรงครับตัวแรง Forza เมื่อกี้ จุ้ม โอ้ Forza ตัวแรงทุกคนขวามือ โอ้โหรถสวยอะรถสวย เต็มระบบอะ เดี๋ยวมาเล่าเรื่องน้ำมันเครื่องต่อนะ เออโมตุนตัวนี้ผมว่าใช้ดีนะผมว่ามันลื่นดีอะ เปลี่ยนครั้งแรกรู้สึกได้เลยอะเครื่องเบาขึ้นสตาร์ทติดง่ายขึ้น เนี่ยเวลาเร่งแซงก็ปิดปาดอะ เออว่ะ แต่ตัวนี้คือยังไม่สุดของโมตุนนะมันมีตัวสุดกว่านี้ ตัวนี้ก็พอได้อยู่ฮะ ไป แต่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับเพราะมันเป็นของสกูตเตอร์โดยตรงเลยนะ คือตรงรุ่นนี้ รหัส เอ็ม บี แต่ถ้าเป็นโมตุนน้ำแดงก็จะเป็นรหัส เอ็ม เอ ฮะแต่ก็รถออโต้ก็ใช้ได้ฮะ ใช้ได้เหมือนกัน แต่เอาตรงรุ่นไว้ก่อนดีกว่านะ เอ็ม บี รถผมก็ยังใหม่อยู่ไงเครื่องก็ ยังไม่ช้ำเท่าไหร่ฮะ ถ้าเครื่องที่หมื่นกิโลสองกิโลอย่างเงี้ยมันก็ น่าจะต้องเปลี่ยนเบอร์เนี่ยฮะเพื่อความหนืดนะ เครื่องจะได้อยู่กับเรานานๆนะเบอร์สี่สิบกำลังดีฮะใช้ไปเลยสักนู่นแหละห้าหกหมื่นโลสบายๆฮะ รถไม่ค่อยมีปัญหาแล้วถ้าเราเปลี่ยนน้ำน้ำมันเครื่องตามระยะเวลาที่ทางศูนย์กำหนดมา อยู่กับเรานานแน่นอนนะรถอะ Pcx ผมก็สองหมื่นกว่าโลแล้ว ยังถือว่าเยี่ยมมาก เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย แบตนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยทุกคน แบตตั้งแต่ซื้อมานะนะ รถหกปีแล้วอ่ะ ก็มีแผนจะเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแบตเปลี่ยนยางเปลี่ยนทุกอย่างอะ Pcx ในชุดใหญ่เลย ถึงทางก็ซอยเข้าบ้านผมแล้ว ตรงไปก็ไปบ้านบึงทุกคน ไปจันทร์ก็ได้ไประยองก็ได้ฮะเส้นนี้ที่เขาไปเที่ยวกัน ตรงไปเลยบรรยากาศดีฮะเส้นนี้ สองข้างทางนี่มีแต่ต้นไม้เขียวๆต้นยาง ต้นปาล์ม ทำไมซอยนี้รถเยอะจังเนี่ย เขามาซื้ออะไรกันเนี่ย หาของกินก่อนทุกคน ของกินเยอะจริงๆอะไม่รู้จะซื้ออะไรเนี่ย <laughs> เยอะจัด ภารกิจเราก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะภารกิจตั้งแต่เมื่อวานเลยแหละเอารถไปเช็คแล้วก็ซื้ออะไร แต่ก็มีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นจนได้อะ เบิกอะไรมาผิดอะ ผมไม่ผิดหรอก <laughs> ร้านผิดเอง ร้าน เบิกให้ผิดอะเบิกให้ผิดผิดรุ่นนะผิดปี ของผมเป็น Pcx สองพันสิบเก้าอะสองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบใช้ด้วยกันได้หมดวะแต่ว่าทางร้านเนี่ยก็เอา อะไหล่ของ Pcx สองพันสิบสอง มาให้อะ อะไหล่ที่ผมสั่งก็เป็นสายพานนะผมลองเทียบดูแล้วมันสั้นกว่า แน่ดีแล้วดีแล้วที่เราดูหน่อยตอนแรกก็ไปถึงบ้านก็ว่าจะไม่ได้ดูหรอกก็กะว่าเปลี่ยนอีกทีค่อยดูแต่พอเอิญมือไอ้ตาไปเห็นพอดี เหลือบไปเห็นนะเอ้า ทำไมสองพันสิบสอง โอ้โหแม่โทรมา ทวงที่ร้านเลยบอกโอ้ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยไม่ได้เลยเสียเวลาผมมากเลยเนี่ย โอ้โห เฮ้ยแน่เวลาเราจะไปซื้อที่ร้านก็เช็คดีๆทุกคน เช็คดูรุ่นดูปีดีๆนะสำคัญมากอะ พลาดมาเนี่ยมันโอ้มันเสียเวลาเขาให้เปลี่ยนอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันเสียเวลา ยิ่งผมโอ้ร้านอยู่ไกลจากบ้านด้วย พวกผมไปสั่งอะไรที่ร้านที่ผมซื้อ Forza เลย ระยะทางก็ โอ้ขออภัยอะประมาณ โอ้ไกลอยู่นะ เกือบเกือบ เกือบเกือบยี่สิบนะเกือบเกือบยี่สิบกิโล ก็ถือว่าไกลอยู่น้ำมันก็หมดไปเยอะเลยนะเนี่ย สี่สิบห้ากิโลอะค่าเฉลี่ยโอ้ค่าเฉลี่ย สามสิบสามจุดหนึ่ง ทุกคนโอ้ น้ำมันพีทีเล่นผมแล้วอะ หุ้ยค่าเฉลี่ยขึ้นสูงมากเลยนะพีทีเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย พีทีนี่บอกตรงว่าผมไม่ค่อยอยากเข้านะทำไมถึงไม่ค่อยอยากเข้าทำไมถึงพูดแบบนั้น พีทีเนี่ย มันยังไงอะปั๊มน้ำมัน มันไม่ค่อยสวยอะ <laughs> แล้วก็ห้องน้ำไม่สะอาดอะ ผมก็คิดไปต่างๆนานาเลยนะว่าเอ้ย ห้องน้ำเขายังสกปรกขนาดนี้นะ แล้วน้ำมันก็จะสะอาดไหมเนี่ยใช่ไหมล่ะทุกคนก็ต้องคิดแบบนี้อยู่แล้ว อืมแต่ต้องดูก่อนนะต้องดูก่อนเพราะว่าสโลแกนเขาก็บอกว่าน้ำมันเขาเนี่ยสดใหม่ทุกวันนะ <laughs> อย่างกับผักเลยนะ <laughs> แต่ค่าเฉลี่ยขึ้นดีนะ ค่าเฉลี่ยสามสิบสามแล้วทุกคน สามสิบสามจุดสอง นะตัวนี้ ถือว่าดีมากละตั้งแต่ผมซื้อ Forza มาแล้วก็เปลี่ยนมา สามปั๊มเลยนะปั๊มแรกก็มีสีฟ้าปั๊มตราดาว แล้วก็เนี่ยปั๊มที่สามปั๊มสีเขียว ค่าเฉลี่ยขึ้นสูงมาก ยังขึ้นอยู่นะตอนนี้ขึ้นไปที่ สามสิบสามจุดสาม แล้ว เนี่ย โอ้ยถ้าถังนี้วิ่งได้ สามร้อยนี่จัดว่าสุดจัดประหลัดบอกอะผมก็ต้องรีบไปทำบัตรพีที อย่างรวดเร็วอะโดยด่วนเลย <laughs> น้ำมันก็ดีจริงอะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงนะอันนี้คือยังนะยัง ยังไม่ได้เป็นแบบนั้นทดสอบก่อนนะถังนี้หนึ่งถัง ผมจะทดสอบทุกปั๊มเลยทุกคนจะได้รู้ว่าเอ้ยปั๊มไหนน่าเข้าน่าใช้เฮ้ยบางทีรถแต่ละรุ่นมันน้ำมันแต่ละปั๊มมันมันไม่เหมือนกันนะบางทีมันอาจจะถูกใจถูกถูกโฉลกถูกชะตากับปั๊มนี้ก็ได้นี่ <laughs> แต่ที่บ้านผมที่บ้านนอกก็ใช้แต่ พี ที นะ ของพ่อแม่ผมก็มีบัตรด้วย น้ำมัน พี ที พี ที เดี๋ยวนี้ก็เยอะต่างจากแต่ก่อนเยอะถ้าปั๊มใหญ่ๆก็สะอาดนะ ปั๊มใหญ่ๆก็อุ้ยห้องน้ำก็สะอาดปั๊มใหญ่ สวยอะแต่ถ้าปั๊มตามบ้านนงบ้านนอกอย่างนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่ยัง ห้องน้ำยังถือว่า พอใช้ได้อะ วันที่ผมไปออกทริปที่ภูทับเบิกก็ได้เข้าอยู่รอบหนึ่งนะของ ปั๊มพีทีนี่แหละ โอ้โหห้องน้ำ <laughs> เข้าไปนี่โอ้โหแม่ ตกใจอย่างแรงเลยฮะโอ้โหสภาพนี่รับไม่ได้เลยฮะรีบออกจากปั๊มอย่างรวดเร็วฮะไม่เข้าอีกเลยน้ำมันก็ไม่เติมนะ <laughs> ห้องน้ำก็ไม่เข้านะโอ้ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะอย่างว่าแหละเขาเพิ่งพัฒนานะพีทีน่าจะเป็นคนรุ่นใหม่อะที่มา สานต่อนะคนรุ่นใหม่อะคนยังหนุ่มอยู่เลยไฟแรงอะคนนี้ ปั๊มพีทีเดี๋ยวนี้เยอะมากนะ แถวบ้านผมก็เยอะ ออกต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้ก็เยอะแต่ก็ยังสู้ปั๊มสีฟ้าไม่ได้ปั๊มสีฟ้าเขามาก่อนเนาะ บริการเขาดีกว่า เข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยคือในปั๊มมันมีครบไง มีทุกอย่างอะเข้าปั๊มก็จบเลยทั้งของกินห้องน้ำสะอาด ของกินก็มีให้เลือกเยอะ นั่นแหละคือปัจจัยที่ทำให้คนเข้าอะ ไม่เติมน้ำมันไม่เป็นไรอะแค่เข้าไปก็ก็ทำให้กิจการในปั๊มเขาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองแล้ว <laughs> แค่ค่าชงค่าเช่าอะไรอีกโอ้ นะโอ้วันนี้คุยยาวเลยฮะ <laughs> อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน ภารกิจเปลี่ยนอะไหล่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีอะทางร้านก็ให้รับเปลี่ยนนะ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมฮะ ถือว่า ยอดเยี่ยมฮะยอดเยี่ยมถือว่าดีถือว่าดี อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ